สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเรารีวิวแหลกของดีบอกต่อนะครับคลิปนี้ผมนำเอาสินค้าที่น่าเซอร์ไพรส์มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือหูฟังแบบครอบหัวบลูทูธตัวนี้นั่นเองนะครับ ครับหูฟังตัวนี้ตามที่เขียนมาข้างกล่องนี้จะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับหลังจากแกะกล่องครั้งแรกเราก็จะเจอกับหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็ภายในกล่องก็จะมีสาย AUX นะครับ1สายแล้วก็สายชาร์จ1สายนะครับ ผมใช้หูฟังตัวนี้มาประมาณ2เดือนแล้วนะครับซึ่งก็ ประหลาดใจอย่างที่ว่ามานะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับว่า ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของหูฟังตัวนี้ก็มีเยอะไม่ใช่เล่นนะครับคือเราสามารถฟังเพลงจาก SD card ได้โดยตรงนะครับ โดยเขาจะมี ช่องเสียบ SD card นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ครับผมตรงนี้นะฮะ เราสามารถเอา SD card ไปเสียบฟังเพลงได้โดยตรงนะครับ และก็ เมื่อเราใช้ไปนานๆนี่ เกิดแบตเสื่อมขึ้นมา เราก็สามารถนำหูฟังไปเสียบเข้ากับมือถือฟังได้โดยตรงเลยครับเขาจะมีสาย AUX ให้แล้วก็ช่องเสียบแจ็ค 3.5 ให้มาด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เวลาจัดเก็บนี้ก็จัดเก็บง่ายนะครับเราสามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ นะเห็นไหม <laughs> น่ารักไม่ใช่ย้อยๆนะ ครับ แต่ข้อดีที่น่าประหลาดใจที่ผมพูดมาตอนต้นคลิปก็คือหูฟังตัวนี้มาพร้อมกับเสียงเบสที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับตุ๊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 บดีไม่ใช่เล่นเลยนะครับ และก็สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์สิ่งที่2ก็คือเวลาเราใช้หูฟังตัวนี้ไปดู YouTube ดูหนังฟังเพลงนี่ เสียงไม่มีการดีเลย์เลยนะครับซึ่ง มันว้าวมากนะครับผม และก็ข้อที่น่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นก็คือตอนนี้ราคาหูฟังตัวนี้ราคาแค่99 บาทนะครับ ก็คือไม่ถึง100นั่นเองนะครับโอ้แม่เจ้า โอ้ลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือระยะเวลาการใช้หูฟังต่อการชาร์จ1ครั้งก็ประมาณกะประมาณเอาละกันนะครับ ก็คือน่าจะเกิน 2-4 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอวยข้อดีล้วนๆเลยนะครับเพราะว่า สเปคขนาดนี้กับราคาแค่นี้ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วนะครับ แล้วก็ผมใช้มา 2 เดือนแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของทางร้านค้าของหูฟังตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็คือเขาจะมีสินค้าที่คล้ายๆกันอยู่หลายร้านนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปอ่านหาดูคอมเมนต์นี่มันมีสินค้าคล้ายๆกันแต่บางร้านนี่มันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาว่าผมเนาะก็จะได้ซื้อตัวเดียวกันที่ผมบอกว่าดี ก็กดลิงก์ซื้อที่ใต้คลิปวิดีโอเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งผมได้ลองใช้ดูแล้วนะครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับ ครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับรีวิวแหลกของดีบอกต่อ ซึ่งช่องทางในการรับชมคอนเทนต์ของเรานี่มี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องของ Channel ของ YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเหมือนกันนะครับ ก็คือรีวิวแหลกของดีบอกต่อนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย